ผมก็ผมสแกนข่าวมาอย่างต่อเนื่องนะ ผมก็แปลกใจ ผมก็แปลกใจแปลกใจตรงไหนซะแม่
ตรงไหนคะ
ผมแปลกใจตรงตรงที่ทำไมในแวดวงพูดกันจังเป็นห่วงผมก็ถามว่าเป็นห่วงอะไร
เป็นห่วงอะไรคะ
เขาก็บอกว่าเป็นห่วง คดีนี้จะจบไม่สวย ผมก็ถามว่าไอ้ที่จะจบไม่สวยเนี่ยกังวลอะไรกันกังวลว่ามันจะจบอย่างไร
อืม ค่ะ อืม
ไอ้คนที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใยคดีนี้เขาบอกว่าเขากลัวว่าผู้ที่ต้องรับผิดชอบในคดีนี้ หลุดหมดทุกคน
อืม
อ่ะทำไมหลุดได้ไง
เออ หลุดได้ไร มีอะไรมาเกี่ยวข้อง มีอิทธิพลอะไรหรือเปล่า หลายคนก็คิดต่อจิ๊กซอว์ไปเยอะ
เขา
อืม
ไอ้คนที่มาพูดกับผมอย่างนั้นเขาก็บอกว่าโอ้ แต่ละคนแต่ละคนบนเรือไม่ธรรมดาโดยเฉพาะปอเนี่ยไม่ธรรมดาเลย
หมายถึงแบล็กกราวด์เบื้องหลังแต่ละคน โอ้โห
อะไรประมาณนั้นโดยเฉพาะปอครับ คนที่แสดงความห่วงใยก็บอกปอนี่ไม่ธรรมดานะ
เออ เจ้าของเรือนะ ปอนี่เป็นเจ้าของเรือนะ
ดังนั้นดังนั้นเจ้าของเรือนั่นแหละดังนั้นดังนั้นเขาจึงห่วงใย
อืม
คดีนี้จะจบไม่สวย
อืม
ผมก็สงสัยจัง ผมก็พยายามที่จะต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลทำทำไมเขาจึงบอกว่าปอเนี่ยไม่ธรรมดา
เออ
ทำไมห่วงกันจังคดีนี้จะจบไม่สวย
เออ
เอาเพจขึ้นเลย
อืม อ่ะติดตามไปเรื่อยๆ
อ่ะโอเค
แล้วดูซิว่าตรงกันไหม
เอาเพจขึ้นเลย
เห็นตรงกันไหมว่าปอไม่ธรรมดาจริงๆ
กลางจอเป็นภาพของปอ
อืม
และ และใครเอ่ยและเบิร์ดใช่ไหม
ค่ะ
และเบิร์ดและเบิร์ดและเบิร์ด
โรเบิร์ตโรเบิร์ตเบิร์ตเบิร์ต
และเบิร์ดถูกไหม
เบิร์ต โรเบิร์ตอืม
จำได้ใช่ไหมครับ
อืม
ปอกับเบิร์ดเนี่ยเป็นสองคนแรกที่ตำรวจ
แจ้งข้อกล่าวหาก่อนตั้งแต่แรกเลย
แจ้งข้อกล่าวหา ตั้งแต่แรกเลยขับเรือประมาทเป็นเหตุให้มีคนตาย
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม นั่นคือจุดเริ่มต้นของคดีนี้ที่โดนก่อน
ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรไม่รู้
อืม
แจ้งข้อหาไว้ก่อนขับเรือประมาทเป็นเหตุให้มีคนตายแต่ก็ให้ประกันตัวนะ
ใช่ค่ะ ใช่ให้ประกันตัวอืม
โอเคก็ว่ากันไปประมาณนั้น เอาละครับไอ้ความเป็นห่วงเป็นใยของผู้คนที่มากมายซะเหลือเกินผมก็สงสัยอะไรกันนักกันหนาแล้วเขาก็ชี้ไปว่าปอนี่ไม่ธรรมดาผมก็อยากจะรู้ว่าปอไม่ธรรมดาอย่างไร ย้ำอีกครั้งก็ต้องแฟร์กับปอ ข้อมูลดังต่อไปนี้ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวค่อยๆเคี้ยวอย่ารีบกลืน
อ่า ค่อยๆติดตามทีละช็อตทีละช็อตค่ะ
ทีละช็อต เพจบนจอ เห็นภาพของปอและเบิร์ด สองคนแรกถูกแจ้งข้อกล่าวหาขับเรือประมาทเป็นเหตุให้มีคนตายกันไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ มีภาพขึ้นด้วยนะคะ นี่ชัดเองสองคนนี้ค่ะ อืม
ดูที่ดูที่ปอ
อืม
ดูที่ปอ แล้วเลือไปทางซ้าย
อ่ะ ไปทางซ้ายก่อน
จาก จากปอ ลูกศรแทงไปที่คนที่ชื่อกอล์ฟ
ใช่ค่ะ
จากกอล์ฟลูกศรแทงไปที่ คนที่ชื่อพลตำรวจโทจิตติรอดบางอย่าง
เออเกี่ยวอะไรด้วยคะ
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมด
อืม
อย่าเพิ่งสรุป ผมพยายามต่อจิ๊กซอว์ผมพยายามเอาสิ่งที่เขาพูดกันมาเรียงต่อเป็นภาพใหญ่ๆให้ได้เห็นเต็มภาพ
อืม
คือเรื่องของเรื่องก็คือไอ้เจ้าเรือสปีดโบ๊ทลำเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นเรือมือสอง
ค่ะ
ยี่ห้อนี้รุ่นนี้สเปคนี้มือหนึ่งมัน
เจ็ดแปดล้าน
ประมาณเจ็ดแปด ล้าน
ใช่ค่ะเขาซื้อมาสามล้านสี่
แต่มือสอง เท่าไหร่นะ
ใช่ไหมสามล้านสี่
อ่ะโอเคสามล้านกว่า
อืม
มือหนึ่งแปดล้านมือสอง
เจ็ดแปดล้านอ่ะ
มือสองก็ประมาณสักสามสี่ล้าน
ถูกครึ่งนึงอ่ะ ถูกครึ่งนึงอ่ะอืม
อืมโอเค ปอซื้อลำนี้มา ในสภาพมือสอง
ค่ะ
ซื้อจากใครซื้อจากคนที่ชื่อกอล์ฟ
อ๋อ ที่มีชื่อกอล์ฟก็คือเจ้าของเรือมือหนึ่ง ก่อนหน้านี้ที่ก่อนที่จะขายให้กับปอ
จะเป็นจะเป็นมือที่เท่าไหร่เราไม่แน่ใจคือเรือไอ้ไอ้ไอ้ของแพงๆอย่างเนี้ย
มือหนึ่งหรือเปล่าไม่รู้ มือก่อนหน้า
บางทีมันก็เป็นสมบัติที่ไฮโซที่ คนมีกระตังเขาก็เวียนกันเสพเวียนกันใช้
ซื้อกันหลายหลายมือ
บางทีก็ แค่เดือนเดียวเบื่อก็ขายทิ้ง
เออ ผ่านมาหลายมือ
ก็เอาลำใหม่อะไรประมาณนั้นน่ะนะครับไอ้ที่บอกว่ามือสองนี่เยี่ยมเลยนะ
ค่ะ เออ สภาพดีอ่ะ
เราไม่รู้ว่าคนที่ชื่อกอล์ฟเนี่ยที่เอาเรือลำนี้มาขายให้กับปอเนี่ย จะเป็นมือที่เท่าไหร่ไม่รู้
อืม แต่ก๊อฟเป็นคนขายให้ปอแล้วกัน
ทีนี้ มีคนพูดกันอีกกอล์ฟเนี่ยเป็นลูกชายของพลตำรวจโทจิติรอดบางยางด้วยความเคารพ
ค่ะ
เราไม่ได้บอกว่ากอล์ฟเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อืม
เราก็ไม่ได้บอกว่าท่านจิติรอดบางยางเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
เพียงแค่เขาพูดกันว่าเรือเนี่ยน่าจะซื้อจากกอล์ฟกอล์ฟก็น่าจะเป็นลูกของท่านจิติ
อืม อืม
ผมจะตั้งไว้เป็นประเด็น มันเป็นภาระของทางเราที่จะต้องไปสืบค้น กันต่อนะ
ค่ะ
ว่าใช่อย่างที่พูดกันหรือไม่
เออ
และถ้าใช่แล้วไงอ่ะ
แล้วมันมีผลอะไรกับคดีหรือเปล่า ก็ต้องดูกันต่อไปสิ
ผมไม่เชื่อว่าท่านจิติรอดบางยางจะมายุ่งกับไอ้เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับท่านเลย
อืม อืม ค่ะ
อย่าไปสรุปนะว่าท่านจิติรอดบางยาง
จะมาเกี่ยวโยงเกี่ยวพัน
มาแทรกแซงคดีนี้ไม่เกี่ยวและอย่าไปสรุปว่าคนที่ชื่อกอล์ฟมาแทรกแซงคดีนี้ไม่เกี่ยว
อืม ค่ะ แค่เป็นเจ้าของเรือที่ขายให้ปอ
เพียงแค่ไล่เรียง บางครั้งในแวดวงก็ก็หยิบฉวยเอาข้อมูลทำนองนี้มามโน
แล้วก็ต่อเรื่องนะ
ถ้าเรือลำนี้ซื้อต่อจากกอล์ฟแล้วไง
อืม
มันเกี่ยวอะไรกับคดี
ก็ไม่ได้เกี่ยวเขานี่ ก็เขาขายเรือให้แล้ว
และถ้ากอล์ฟเป็นลูกท่านจิติรอดบางยางจริงๆแล้วไง
อืม
มันเกี่ยวอะไรกับคดีนี้
ค่ะ
เล่าสู่กันฟังค่อยๆเคี้ยวข้อมูลค่อยๆเคี้ยวข้อมูล
อ่ะ นั่นขาหนึ่งนั่นขาหนึ่ง อืม
ไปทางด้านขวามือบนจอ
ค่ะ จากปอ
จากปอแทงไปลูกศรแทงไปที่คนที่ชื่อไป
ไป
เขาว่ากันว่าไปเนี่ยเป็นลูกชายของเอ้ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไปเนี่ยเป็นน้องชายของปอ
อ๋อ ไปเป็นน้องชายของปอ
ทราบใช่ไหมครับว่าปอเนี่ยเขาทำธุรกิจนำเข้า
อืม
รถ รถรถรถหรู
ค่ะ
ในแวดวงธุรกิจค้ารถหรูเนี่ยมันแคบ
อืม
นะโอเค
ใช่ค่ะมันจะวนกันอยู่นั่นแหละ
ผมไม่ผมอธิบายความแต่แต่ว่า
จะรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากันอืม
ไอ้ไอ้ไอ้แวดวงที่ว่ามันแคบๆเนี่ยมันก็ซับซ้อนมากนะในความแคบมันก็โคตรซับซ้อนเลย
อืม
นะโอเครู้ใช่ไหมครับว่าปอเนี่ยเขาร่ำรวยจากการทำธุรกิจค้ารถนำเข้ารถ
ค่ะ อืม
และรถที่ค้าที่นำเข้านั้นจะเป็นรถราคาแพง
รถหรู รถแพง
ๆรับทราบกันตามนี้
อืม
พูดกันอีกไป น้องของปอ ไปแตะมือกับก๊วนวันพอยต์
อืม
เคยได้ยินชื่อก๊วนวันพอยต์ไหม
อืม
เคยได้ยินชื่อไผ่วันพอยต์ไหม
โอ้ยได้ยินช่วงหนึ่งฮอตมากชื่อนี้ดังมากอืมอยู่ในวงการข่าวบันเทิง
ตัดไผ่ออกเดี๋ยวไม่แฟร์กับไผ่เดี๋ยวไม่แฟร์กับไผ่เอาเป็นว่า
อืม เออ
เขาตั้งเป็นกลุ่มแล้วเขาเรียกชื่อกลุ่มตัวเขาเองว่าวันพอยต์
กลุ่มวันพอยต์อืม
วันพอยต์เนี่ยมันจะเป็นมันจะเป็นกลุ่มก้อนของคนที่อยู่ในแวดวงธุรกิจแข่งรถ
ค่ะ
อยู่ในแวดวงของธุรกิจรถซุปเปอร์คาร์
รถซุปเปอร์คาร์
รถหรู
อืม ค่ะ
คำถามก็คือปอ ไปแล้วไปแตะมือกับก๊วนวันพอยต์แล้วมันมีนัยยะอะไรผมก็ถามคนที่ให้ข้อมูลกับผมผมบอกว่าพี่
อืม ค่ะ
พี่มาบอกผมว่าพี่ต้องการจะเชื่อมอะไร
อืม
พี่แฟร์กับวันพอยต์
อืม
พี่แฟร์กับไปเขานิดนึงนะ
เอ๊ะคุณดนัยมีคนให้ข้อมูลมาบอกไปเป็นน้องลิกเหรองง อืม
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตั้งไว้ก่อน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 
อืม ค่ะ อืม
เอาเป็นว่าจากปอมีความเชื่อมโยงกับไปไปไปเชื่อมโยงกับวันพอยต์นะครับ
อืม ไปไปเชื่อมกับวันพอยต์ค่ะ อืม
ถ้า ไปเชื่อมโยงกับปอจริงๆแล้วไงเกี่ยวอะไรด้วย
อืม เกี่ยวอะไรคะ
ไปถ้าเชื่อมโยงกับวันพอยต์
แล้วจะโยงอะไร
มันเกี่ยวอะไรกับคดี
อืม
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
โอเคทีนี้ด้านบนของ ของชาร์ตด้านบนของเพจ
อืม ถัดขึ้นไปจากปอ อืม
จากปอแทงขึ้นไปก็คือเบนซ์
ค่ะ
เบนซ์ก็คือภรรยา ตามกฎหมายนะของของของ
เบนซ์พริกไทยใช่ภรรยาของคุณปอค่ะแต่งงานกันค่ะ
ของปอนั่นแหละ
อืม
ทีนี้ในโซเชียลก็เข้าใจขุดขุดกันจริงแล้วก็มโนกันไปไกลเลย โอเคโดยข้อเท็จจริงเบนซ์เป็นลูกสาวของพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนะวานิชจริง
ใช่ค่ะ
ๆพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนะวานิชนี่
โอ้โห โปรไฟล์ไม่ธรรมดานะ อดีตนักมือสืบสวนสอบสวนเขาบอกชั้นพระการอะ
คือคือคือเป็นเป็นครูของครูนักสืบ
โอ้โห
ในประเทศไทยนะ ครูนักสืบก็มีอยู่ไม่กี่คน
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นผู้การนพสินก็ถือเป็นครูนักสืบแต่ครูของครูนักสืบก็คือพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนะวานิชตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ผู้การศูนย์สืบตำรวจภูธรภาคแปด
พรภาคแปดใช่ค่ะอดีตผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
โอเค เกษียณแล้วล่ะเกษียณแล้วล่ะ
ใช่
แต่บารมีในกลุ่มนักสืบตำรวจก็ยังมีอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ก็นับถือเป็นครูกันนะ
ใช่ค่ะ
คำถามก็คือ ถ้าเบนซ์เมียของปอเป็นลูกสาวของพลตำรวจตรีวีรศักดิ์มีนะวานิชจริงๆแล้วเกี่ยวอะไรกับคดี
อืม เป็นลูกสาวเป็นลูกเลี้ยง เป็นลูกบุญธรรม เป็นลูกอะไรก็ตามอืม
มันไม่ได้แปลว่าพ่อตาจะเอื้อมมือเข้ามาแทรกแซงคดีเพื่อช่วยลูกเขย
แต่คนมันคิดไง
สรุปอย่างนี้มันสรุปเร็วเกินไปหรือเปล่า
คนมันคิดไง คนเขาคิดไง เขาว่าต่อจิ๊กซอว์กันไปไงคุณดนัย พอมันโยงกับใครไง แล้วคนมีสีด้วยเขายิ่งโยงกันใหญ่เลยอืม
เอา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  ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆคือจุดเริ่มต้นนะ มันมาจากตรงนี้
ค่ะ
ผมก็แปลกใจว่าทำไมพูดกันจัง
อืมทำไม
กลัวคดีแตงโมจะจบไม่สวย
เออจะหลุด
กลัวจะโหลด
หลุดกันหมด หลุดกันหมด
ถามว่าทำไมคิดว่าจะจบไม่สวยกลัวอะไรอุ้ยเงินเยอะอิทธิพลเยอะเอา
คุณ
แฟร์กับเขาพูดลอยๆอย่างนี้ไม่ได้ ผมก็เช็คไปเช็คมาอ้อ
ที่มาที่ไป
background ของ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 ปอเป็นอย่างนี้สังคมบางกลุ่มจึงคิดไปเยอะเลย
คุณดนัย
คิดไปเยอะเลยเป็นลูกเขยของครูของครูนักสืบตำรวจ
เออ มือพระการ
เอ่อเชื่อมโยงกับคนที่ชื่อไปไปก็อยู่ในกลุ่มวันพอยต์
ค่ะ
ขณะเดียวกันซื้อเรือต่อจากกอล์ฟกอล์ฟนี่สงสัยกันว่าเป็นลูกชายของท่านจิติรอดบางอย่าง
อืม
ก็อุ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อืม
ไม่เข้าใจจริงๆ
คุณดนัยบางคนเขาข้ามช็อตไปแบบนี้นะ ข้ามช็อตไปว่ารอลงอาญาเลยนะ
อืม
นี่เขามองข้ามช็อตไปไกลมากขนาดนั้นเลยอืม
อ่ะโอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม